เฮ้ย เข้าเกม Super Sus ทีใดแม่งเป็นแบบนี้ทุกที <gasps> สนใจได้แหละ ลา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  อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง ดังโอเคเวนนั่นเอง จะมาเล่นเกม Super Sus ตัวละครยังเหมือนเดิม มันจะยังไม่เปลี่ยนตัวละครนะครับ จนกว่าทุกคนจะให้เปลี่ยนครับ เพราะว่าทุกคนไม่ค่อยคอมเมนต์เราอะไรเลย มันจะรอจนกว่าทุกคนจะคอมเมนต์ให้เปลี่ยนหรือเปล่า ผมก็จะเปลี่ยนตามใจชอบทุกคน ผมมีหุ่นยนต์หน้าสีทอง ดินฟ้า พรจัดฟ้า พรแห่งแสงจันทร์ เสื้อมังกร ชุดถังรื่นเริง เจ้าหัวกะโหลก นางงามล่าวงชิง นักผจญเพลิงผู้กล้าหาญนะ เออ แต่ผมเปลี่ยนตัวละครบ้างดีกว่า แต่ชื่อมันก็น่ารักอะ เอ๊ะ เอาไป มา ผมจะมาเล่นโหมดทีมก่อน ใช้บัตรตัวป่วนแล้วเนาะ โอเค ไป โอเคทุกคน ไปต่อ ไม่อยากเป็นสีฟ้ามิ้นท์เลยอะทุกคน ผมไม่อยากเป็นสีฟ้ามิ้นท์นะ ไม่อยากเป็นสีฟ้ามิ้นท์ ทุกคน ผมไม่อยากเป็นสีฟ้ามิ้นท์เลย
Let's go fight the dragon. Huh? There's no dragon.
ไป เริ่มเลย มีลูกเรือนายอำเภอ หมอ แฮกเกอร์ ผู้คุม ทหารศึก แจ้ง นักวางกับดัก แจ้งแห่งเวลา ผู้กล้าหาญ นินจา นักฆ่าเวลา นักวางเพลิงวิญญาณ โห เฮ้ย เกมบั๊กอีก โอ้ย ซื้อสปีดแล้วนะเว้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วไง ต้องรีบวิ่งแล้ว นั่นไง โอ้ย โอเคทุกคน จากเวล 25 แล้วว่ะ หมดผู้ ท้องเป็นไรมากไม่รู้ ไปทุกคน
มีการสอดแนมที่ต้องทำ
ที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ องค์ใดที่ถูกเจียว พี่หอพูดชื่อพี่หอ องค์ใดที่ถูกเจียว คนเดียวที่ถูกใจ ฮ่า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 
เป็นไงต่อจบไหมโอเค น่าจะเหลือตะกะ
เก็บเหรียญไว้ให้ดี ฉันมีเยอะ
เน็ตก็ไม่ดี ใครอยู่อ่ะ ฮะ แม่ พ่อ ยาย
Alarm sounds! Prankster bounds!
พอ
ทำเองก็ได้
ทุกคน ไอ้นั่นมันเป็นหมอ
ปกติก็เห็นทำเองตลอด
ทุกคนผมเผลอปาด ผมเผลอปาด แล้วไอ้นั่นมันเป็นหมอชิบหายแล้วไง
เอาไป
ไม่นะเพื่อนเราไอ้ใส่ดีดูว่าเอ้ย เฮ้ยเพื่อนเอ้ย ตูหัวใช้แสงเลยตูเป็นคนดี
ข้าวก็กิน ขี้ก็ขี้ เล่นเกมก็เล่นเกม
ไหนมาดมหัวหัวเหม็นเปล่า เร็วๆ ไปเร็วๆไป ไปใส่กางเกง
ทำไมนี้
ไป
เย้
ไปล้างตู้เอ้ยไปใส่กางเกงแล้วกินข้าว
ก่อน มันเดาถูกได้ไงก่อน ไอ้บ้าเออ ไหน
ไปใส่กางเกง
ไหนกางเกงอยู่ตรงไหน
แอบไปไหนล่ะ
อ๋อ ได้ละ
ของน้ำไง
ฮะ
ของน้ำใส่กางเกง
หรือ
ของออก
พ่อ
ป้ากางเกงป้าออกไว้บนที่นอน ทำไมไม่จำอ่ะ
มันมองไม่เห็น มาครับควายใครวะ ชื่อมาครับควาย ใครวะชื่อมาครับควาย ใครวะ ชื่อมาครับควาย มาดิเอามาดิก็มาดิก็มาดิมาครับควายอะไรอ่ะก็มาดิก็มาดิไม่กลัวหรอกครับ ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว หรอกครับไม่กลัวเอา อะไรวะ มันออกไปน้ำเพื่อ ไหน มันเออบ้าเออเหลืออะไรวะ เออเหลืออะไรมันออกไปทำหาพ่อแม่มึงเหรอ โอเคซูเปอร์ซัส โอ้ มาแค่มาเล่นโหมดคู่นะ ผมก็จะมาเล่นโหมดอื่นแต่ผมจะมาเล่นโหมดคู่ให้ทุกคนดู ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ไปตรงร้านค้าก่อนนิดนึง เมื่อก่อนอ่ะผมชอบเล่นในนี้ใช่ไหม ชอบเล่นโหมดจัดอันดับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยชอบเล่นโหมดจัดอันดับ น่าเบื่อเจ๋ง ใช่ไหมน่าเบื่อเปล่า แล้วเกมบั๊กว่ะ แล้วมันจะสิ้นสุดซูเปอร์พาร์ท M อะไรเนี่ย M7 ก็ไปแล้วนะ
ที่แข็งสองกล่อง กินทั้งวัน
ใน M7 เนี่ย
แม่ไม่แม่ไปที่มันก็ดี
ตอนแห่งแสงจันทร์ฝนแห่งฟ้าเนี่ย
ไม่ไหลอ่ะ มันต้องฟิตแน่นเลย
โอ้โหแน่นจะไม่รู้จะยังไง
ทำไมมันทำหน้าโกรธเพิ่งเห็นมันทำหน้าโกรธนี่หว่า
ข้าวหมดแล้ว
พี่ยัง
ฮะ
ยัง สามลุมสามครับคุณ
ได้อะไรมา
ได้เลยยัง เขาบอกเขาสั่งเสื้อมาใหม่ ก็ให้แม่เลย
ผมจะเลือกผมจะเป็นอะไรดีวะซามูไร
มันมีหรือเปล่า
มีฮันนี่บีด้วย ฮันนี่บีจะเกาะใคร
เด็กก็ซื้อเสื้อมาตัวนึงใส่ไม่ได้เขาว่าอย่างนั้น
เออ ให้มัน
ก็ตัวตีขนาด
ก็ใส่มาได้ ก็เสื้อผ้าลูกมันดูมันสั่งนี่ มันกะไซส์ลูกมันไม่ได้ เนี่ยโถยใส่ได้ทีเดียว แล้วดูชุดนอนข้างล่างน่ะ ใส่ไม่ได้เลย แต่แม่ก็เอามากัน ว่าเออเวลาไม่มีแบบใส่ก็ แล้วผ้าตื่นมานะ มันใส่ปั๊บอะ ขอบเปียกแดงไปหมดเลย แม่ก็ว่า แม่เราไปซื้อเมื่อวานน่ะ ซื้อวานดูได้น่ะ ไปซื้อที่เมียใส่วานน่ะ
เสื้อ
100 ก็มึงลองคิดเลยเนี่ย ไอ้เมียใส่สามสองทีเมียเกลี้ยงใส่ได้แล้ว แล้วที่มันใส่ฉันตั้งถูกมันไปด้วยเนี่ย ตั้งลูกมันไปด้วย มันน่าจะกะไซส์ลูกจริงๆ มันต้องรู้แล้วลูกมันน้ำหนักเท่าไรอะไรยังไง แล้วมันมีกางเกงยีนขาสั้นอยู่สามตัวนี่เนี่ย มันมีลายอะ ขาลูก มันมีเสื้อนี่ มึงว่าลูกมันจะใส่ได้ไหม ลายดอกๆ แดงๆ น่ะ เขาซื้อ
ของเก่าแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ซื้อมายังไม่ใส่เลย
มันมีลายดอกๆ แดงๆ
เออ มันใส่อยู่บ้านนี่แหละมา อันนี้ซื้อที่ว่าโรงเรียน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ